ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมาแชร์อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการดูแลตัวเองแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะคะโรคโควิดก็กำลังระบาดนะคะ เราต้องทำตัวให้เราแข็งแรงเข้าไว้นะคะ โดยการที่เราต้องดูแลตัวเองนะคะ จากภายในสู่ภายนอกนะคะ แน่นอนนะคะ ในการดูแลภายนอกของเราเราก็ทำอย่างเต็มที่นะคะ แต่การดูแลภายในของเราเราก็ไม่รู้ว่าข้างในของเราเป็นยังไงบ้างใช่ไหมทุกคนฟ้านะคะ จึงกินวิตามินนะคะก็เลยอยากจะมาแชร์ทุกคนให้ดูว่าฟางกินวิตามินอะไรบ้างนะตอนนี้นะคะทำให้ร่างกายเราดูแข็งแรงตลอดเวลานะจ๊ะมาเริ่มที่ตัวแรกกันดีกว่าค่ะทุกคนทาดาวิตามินซีนะคะทุกคนช่วงนี้นะคะฟางกินวิตามินซีของแบรนด์ Blackmores นะคะนี่เลยไบโอซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยนะคะทำไมถึงต้องกินวิตามินซีนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะจะบอกว่าวิตามินซีนั้นมีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราให้ร่างกายของเรานะคะแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ส่งผลให้เราไม่เป็นหวัดได้ง่ายด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในการต้านทานหัวใจนะคะโดยการเพิ่มประสิทธิภาพควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายนะคะนี่คือในด้านของสุขภาพของเรานะคะแต่ว่าวิตามินซีนะคะที่สาวๆเขากินกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพของเรานั้นก็มีส่วนในเรื่องของความสวยความงามก็มีส่วนเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโดยวิตามินซีจะกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของผิวพรรณนะคะเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะและก็ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะแล้วก็ผิวพรรณของเรานะคะก็จะรู้สึกว่าเรียบเนียนขึ้นดูสวยขึ้นนะคะและที่สำคัญนะทุกคนลดรอยจุดด่างดำของสิวเราได้ด้วยนะคะนี่คือวิตามินซีที่ฟ้ากินนะคะแต่จริงๆแล้วอะวิตามินซีที่ฟ้ากินเพราะว่าในเรื่องของสุขภาพล้วนๆนะคะแต่ในเรื่องของผิวพรรณนั้นก็มันก็มีตัวช่วยนี่แหละทุกคนมาที่ตัวต่อไปกันแม่ก่อนทุกคนว่าฟ้ากินอะไรนะคะซิงค์ค่ะทุกคนเจ้าตัวนี้นะคะเป็นซิงค์นะคะจริงๆซิงค์นะคะเขามีประโยชน์มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะเพราะว่าซิงค์นะคะมีแร่ธาตุสำคัญนะคะในการเสริมสร้างของโปรตีนนะคะและคอลลาเจนด้วยค่ะจึงทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะและสามารถสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเราได้ด้วยจ้าช่วยในเรื่องของความกระปรี้กระเป๋านะคะทุกคนเพราะว่าซิงค์นะคะเขามีส่วนช่วยในการทำงานของสมองนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายตื่นตัวด้วยค่ะข้อต่อไปนะคะเป็นอะไรที่แบบว่า สาวๆแล้วคนน่าจะชอบหรือคนเป็นสิวน่าจะชอบนะคะเพราะว่าการที่เรากินซิงค์อ่ะแน่นอนว่าเมื่อก่อนอ่ะฟ้าอยากกินซิงค์เพราะว่าในการรักษาสิวถูกต้องค่ะทุกคนซิงค์นะคะสามารถช่วยในการรักษาสิวเราได้ด้วยนะคะเพราะว่าซิงค์นะคะมีการรักษาสมดุลของไขมันบนผิวหนังด้วยนะคะจึงช่วยในการควบคุมการอุดตันของไขมันบนผิวหนังเราได้ค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะซิงค์นะคะช่วยในเรื่องของการบรรเทาการอักเสบได้ด้วยนะคะและก็อย่างนี้นะคะซิงค์นะคะช่วยทำให้แผลนะคะสมานได้อย่างไวขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าในแร่ธาตุของซิงค์นะคะเขาอะมีส่วนช่วยทำให้แผลทั้งภายในและภายนอกทำให้แผลเราหายไวมากยิ่งขึ้นด้วยจ้าและที่สำคัญนะทุกคนข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องแบบว่ามันเป็นผลพลอยได้แล้วกันเนาะในการเราทานซิงค์นะคะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคบางชนิดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งหลอดเลือดอาหาร มะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ และอีกที่สำคัญนะทุกคนข้อนี้คุณคุณผู้ชายนะคะ ต้องชอบมากแน่ๆนะคะ เพราะว่าช่วยป้องกันการเป็นหมันในเพศชายได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุณผู้ชายก็กินไว้ก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะ ต่อไปนะทุกคน อันนี้ก็เป็นวิตามิน B นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นวิตามิน B รวมนะคะ รวม B บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด และ บี สิบสอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกรดโฟลิกนะคะ จริงๆแล้วคนคนที่เป็นโลหิตจางกินวิตามิน B ด้วยก็จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีกรดโฟลิกนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะทำให้แบบดูโอเคขึ้นนะทุกคน เพราะว่าฟ้าคนนึงนะคะ ก็เป็นทาลัสซีเมียใช่ไหมทุกคนก็เม็ดเลือดเล็กมากนะคะ เป็นพาหะด้วยนะคะ ประโยชน์ของวิตามิน B นะคะ ช่วยในเรื่องของเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะทำให้อารมณ์ดีขึ้นนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการวิตกกังวลนะคะ แต่จริงๆแล้วฟ้าเห็นมีคนแนะนำมาว่าช่วยในเรื่องของระบบประสาทและสมองด้วยนะคะ วิตามิน B ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ร้อยพันแปดของวิตามิน B ที่ฟ้าพูดมาก็ตามแต่นะคะ จริงๆแล้วที่ฟ้ากินเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ ฟ้าเป็นคนที่นอนดึกและตื่นเช้าใช่ไหมคะทุกคนทำให้ฟ้างัวเงียนะคะเพลียง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตื่นมารู้สึกไม่สดใส ไม่แจ่มใสไม่อะไรเลยทุกคนรู้สึกแบบแย่มากๆเลยนะคะตั้งแต่ที่ฟ้ากินวิตามิน B เข้าไปปุ๊บฟ้ามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราโอเคขึ้นนะ รู้สึกแบบตื่นมาแล้วแบบว่าไม่งัวเงียและแจ่มใสมากยิ่งขึ้นเลยทุกคน แล้วฟ้าก็ รู้สึกว่าฟ้ากินวิตามิน B แล้วเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นในเรื่องของการปัสสาวะนะคะ รู้สึกว่าปัสสาวะบ่อยขึ้นนะคะแต่ก็ใครที่กินวิตามิน B ก็อย่าตกใจว่าเฮ้ยทำไมปัสสาวะเราเป็นสีแบบสีนีออนเลยอะรู้สึกว่าตกใจเหมือนกันนะว่าเฮ้ยทำไมสีมันอย่างนี้นั่นแหละค่ะทุกคนมันเป็นมันเป็นผลข้างเคียงของการกินวิตามิน B แต่ว่ามันไม่ได้เขาเรียกว่าไงอะไม่ได้ส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะเอาเป็นว่า กินไว้เพื่อสุขภาพดีกว่าเนาะวิตามินอย่างสุดท้ายที่ฟ้ากินนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะเป็นกลูตาแม็กจริงๆฟ้ากินมานานแล้วนะคะถามว่ากินบ่อยทุกๆวันไหมก็ไม่ได้กินบ่อยทุกๆวันนะคะจะกินแบบครั้งละเม็ดและตอนนี้ลดเหลือครั้งละเม็ดนะคะเมื่อก่อนจะเป็นครั้งละสองเม็ดนะแต่นี้ก็เหลือครั้งละเม็ดแล้วกินเพื่อที่จะบอกว่าอยากให้มีผิวพรรณที่โอเคตลอดเวลานะคะเพราะว่าฟ้ากินกลูตาแม็คเข้าไปรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะแล้วก็สิวก็ขึ้นน้อยลงด้วยนะคะเอาละค่ะทุกคนวิตามินที่ฟ้ากินมาทั้งหมดนี้นะคะถามว่าตีกันไหมก็ไม่เห็นว่าจะตีอะไรกันเลยนะทุกคนก็ ดูโอเคสดชื่นแจ่มใสรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนะคะรู้สึกว่ากินไปตัวฟ้าเองอะไม่ค่อยเป็นหวัดนะคะเมื่อก่อนคือเป็นหวัดทีนี้กว่าจะหายคือก็หายช้ามากหายนานมากกว่าจะหายคือแบบ นะเหนื่อยมากๆเลยนะคะและยิ่งยุคสมัยนี้นะคะบอกเลยว่าจามในที่สาธารณะเหมือนเราทำอะไรผิดอย่างใหญ่หลวงทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นอะไรเลยเราแบบอาจจะเป็นหวัดธรรมดาก็ได้หรือเป็นภูมิแพ้นะคะบอกเลยว่าฟ้าเคยเผลอจามแบบมันคัดจมูกแบบเราเป็นภูมิแพ้ทุกคนเราจำฮัดชิว เขามองเราแบบ เราเป็นตัวน่ารังเกียจในสังคมเลยเว้ยอะแต่ว่าเราอะก็ไม่ใช่ว่าไม่ใส่แมสนะทุกคนเราใส่แมสตั้งสองชั้นน่ะแล้วแบบเหมือนเราเป็นตัวน่ารังเกียจเลยอะทุกคนเข้าใจใช่ป่ะเออฟ้าก็เลยคิดว่าในการที่ฟ้ากินวิตามินเข้าไปนะคะก็อยากให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราด้วยเนาะกินในเรื่องของสุขภาพล้วนๆเลยนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะช่วงนี้ก็ใส่แมสแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์กันบ่อยๆเนาะทำความสะอาดร่างกายเพื่อที่เราจะ พ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วก็แชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆคนจะได้ไม่พลาดนะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนแนะนำวิตามิน นะจ๊ะไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ